Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Try to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะมาทบทวนเรื่องจำนวนนับ ก่อนอื่น เราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้คณิตศาสตร์น่ารู้ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนเตรียมสมุดกับดินสอขึ้นมา เพื่อที่เราจะไปลับสมองกันก่อนนะคะ คณิตคิดในใจ โดยคุณครูจะทำการจับเวลาในแต่ละข้อ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลย ข้อที่หนึ่ง นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่สอง นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่สาม นับจำนวนรูปภาพ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง สาม ตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่สอง ห้า ตัวเลขฮินดูอาราบิก ข้อที่สาม หก ตัวเลขฮินดูอาราบิก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนในเนื้อหาเรื่องจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และศูนย์ ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มที่การเรียนรู้คำศัพท์ในบทนี้กันก่อนนะคะ Number Number จำนวน Count Count นับ เราเรียนเรื่องจำนวนนับกันใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญเลยคือนักเรียนจะต้องนับจำนวนไปพร้อมๆกับคุณครู เราจะเริ่มกันที่การนับจำนวนของส้มกันนะคะ หนึ่ง ส้มมีกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ ส้มมีหนึ่งผล หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง หนึ่ง ตัวเลขฮินดูอาราบิก หนึ่ง ตัวเลขไทย เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย นับจำนวนหนังสือ หนึ่ง สอง หนังสือมีจำนวนสองเล่ม สอองอสอง สอง ตัวเลขฮินดูอาราบิก สอง ตัวเลขไทย จำนวนถัดไปจะเป็นจำนวนอะไรนะ นับจำนวนแก้วน้ำ หนึ่ง สอง สาม แก้วน้ำมีสามใบ สออามอสาม สาม ตัวเลขฮินดูอาราบิก สาม ตัวเลขไทย เป็นยังไงคะ เข้าใจหรือเปล่า นับจำนวนว่าว หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าวมีสี่ตัว สออีสีไม้เอกสี่ สี่ตัวเลขฮินดูอาราบิก สี่ตัวเลขไทย นับจำนวนหมวก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จำนวนหมวกมีกี่ใบนะคะ จำนวนหมวกมีห้าใบ หออาหาไม่โทห้า ห้า ตัวเลขฮินดูอาราบิก ห้า ตัวเลขไทย นับจำนวนกุหลาบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กุหลาบมีหกดอก หอกอหก หก ตัวเลขฮินดูอาราบิก หก ตัวเลขไทย เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม จำนวนถัดไปจะเป็นจำนวนอะไรนะ นับจำนวนดินสอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดินสอมีเจ็ดแท่ง มีใครสะกดเจ็ดเป็นตัวหนังสือได้ไหมเอ่ย ว้าว เอจอไม้เด็กคูดอเจ็ด เจ็ดตัวเลขฮินดูอาราบิก มีใครเขียนตัวเลขไทยได้บ้างไหมคะ เก่งจังเลย เจ็ดตัวเลขไทย นับจำนวนสับปะรด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สับปะรดมีแปดผล แอปอดอแปด แปด ตัวเลขฮินดูอาราบิก แปด ตัวเลขไทย เก่งมากเลย นับจำนวนรถ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รถมีกี่คันคะ ใช่แล้ว รถมีเก้าคัน เอกออาเกาไม่โทเก้า เก้า ตัวเลขฮินดูอาราบิก เก้า ตัวเลขไทย จำนวนถัดไปจะเป็นจำนวนอะไรนะ มีใครจะบอกคุณครูได้บ้างเอ่ย นับจำนวนข้าวโพด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ข้าวโพดมีสิบฝัก สออิบอสิบ สิบ ตัวเลขฮินดูอาราบิก จำนวนสิบจะเป็นจำนวนที่ไม่เหมือนเพื่อนเลยใช่ไหม เพราะสิบจะมีหนึ่งนำศูนย์ แล้วเรามาดูตัวเลขไทยกันนะคะ สิบ ตัวเลขไทย ให้นักเรียนสังเกตไข่ในตะกร้าว่ามีไข่แอบซ่อนอยู่ในตะกร้าหรือเปล่า เป็นยังไงคะ หาเจอไหม ไม่เจอใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าในตะกร้าไม่มีไข่นั่นเอง ตะกร้ามีไข่ศูนย์ฟอง ไม่มี เราจะแทนจำนวนด้วยศูนย์ สออูนอยกลันศูนย์ ศูนย์ ตัวเลขฮินดูอาราบิก ศูนย์ ตัวเลขไทย
ไงกันบ้างคะจำกันได้ไหมเอ่ยจำนวนนับมีตัวเลขอะไรกันบ้าง นั้นเราลองมาหัดนับกันดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และศูนย์ครูมีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำเป็นการบ้าน ห้าหน้านะคะ โดยที่นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง หน้าหนึ่งถึงหน้าห้านะคะ นักเรียนฝึกทำบ่อยๆ ฝึกเขียนบ่อยๆ นักเรียนก็จะทำได้ค่ะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย